สวัสดีครับ เดี๋ยวจะไป วิธีการ ติดตั้ง MT4 บนมือถือ นะครับ เราก็ไปใน Play Store ก็จะเห็น อันนี้ผมพิมพ์ไปแล้ว แล้วก็ผมเองติดตั้งแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากอะไร ก็กดที่ติดตั้งนะครับ เมื่อกดติดตั้งเสร็จเราก็เปิด MT4 แป๊บหนึ่งกดผิด เปิด MT4 ที่เราติดตั้งไว้แล้วอันนี้จะเห็นว่า ผมทำการ เซตค่าไว้เยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวจะแนะวิธีการไปเปิดใหม่เป็น demo นะครับ demo ก็มาที่หน้าแรก มุมบน ซ้ายสุดมี3ขีด นะครับ ข้างๆโลโก้ กดเข้าไปนะครับ ก็ไปที่จัดการบัญชี อันนี้ก็จะเป็นบัญชีที่ผมเปิดไว้แล้ว แต่เดี๋ยวจะ แนะวิธีการ เปิด บัญชี demo นะครับ demo อันนี้ก็จะมีหลายบัญชีไว้สำหรับ ปล่อย EA Select ก็เทรดมือด้วย แล้วก็ ฝากเทรดนะครับ เปิดบัญชีใหม่กดที่เครื่องหมายบวก ถ้าไม่ทันเครื่องหมายบวกด้านบนนะครับ เครื่องหมายบวก แล้วก็เปิดบัญชีทดลอง กดเข้าไป มันก็จะขึ้น Meta Quad Demo กดเข้าไปได้เลยทีนี้เราก็ทำการ กรอกชื่อเบอร์โทรศัพท์อีเมลครับ อันนี้ก็จะไม่มีอะไร ก็จะเป็นการ เลือกที่ต่ำสุดนะครับ อันนี้ผมเลือกไว้ 3,000 เหรียญ จริงๆ เวลาเราเทรดจริงๆเนี่ย เริ่มที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ อย่างต่ำก็ประมาณ ถ้าเป็นบัญชี standard นี่ก็ 30-40 เหรียญก็เล่นได้แล้ว มันอยู่ที่จังหวะการเข้าของเรามากกว่านะครับ อันนี้ผมใส่ชื่อไป A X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  ก็ได้นะ โทรศัพท์ อีเมล
ไม่ก็เอาปุ๋ยเอาอะไรบ้าง
อัดวิดีโออยู่นี่
เอาเออไม่ทำเลย เดี๋ยวก็ว่ามี โอ้ยตามมาพวกอยากกินอะไรมั่ง
ก็จะได้ user name รหัสผ่านนะครับนี่ตรงนี้ ก็แคปหน้าจอเอาไว้ เดี๋ยวน่าจะได้ใช้เวลาเรา เข้า อีกหน้าต่างหนึ่งก็คือเข้าไปที่ MT4 ในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ capture ไว้ capture ไว้ ทีนี้เราก็พร้อมเทรดนะครับ ทีนี้จะเป็นบัญชี demo มาตรงนี้ อันนี้ผมทำการตั้งค่าไว้หมดแล้วอันนี้ ก็ เป็นค่าที่ใช้เทรดอยู่นะครับก็จะเห็นเส้นสีเหลืองชมพูฟ้าเนี่ย เป็นเส้น แนวรับแนวต้านเก่าที่ผ่านมานะครับก็จะขีดทิ้งไว้เรื่อยๆ เวลากราฟมันจะขึ้นจะลงเนี่ยมันก็อาศัยเส้นพวกนี้ พักตัวตลอด ก็เลยขีดไว้ตลอดนะครับ มาดูการตั้งค่าบ้างทีนี้ <coughs> ดู M5 นะ วิธีการดู time frame นะครับ time frame ก็คือ แท่งเนี่ยต้องการดูแท่งยาวแท่งสั้นแท่ง5นาทีแท่ง30นาที ก็กดไปที่หน้าจอกราฟเลย กดตรงไหนมันจะขึ้นวงกลมตรงนั้น ทีนี้เราจะไปดูการตั้งค่ายังไง ถ้าเป็น รูปแบบกราฟนะครับ เราก็ต้องเข้าไปตรงนี้นะครับ ตั้งค่า นับมาล่างสุดอันที่3ตั้งค่านี่ครับ ผมก็จะเปิดโหมดตามนี้ <coughs> ก็จะเป็นกราฟแท่ง แสดง volume เนี่ยเอาออกเพราะว่า volume เราไปแสดงในจอข้างล่างแล้ว นะครับแล้วก็สีก็ กำหนดเองนะครับก็เป็น สี กำหนดเองแล้วก็พื้นหลังดำเพราะว่า เวลาเรา พักหน้าจอเนี่ยหรือว่าเราลดแสงเนี่ยหน้าจอดำเนี่ยมันจะดูง่ายกว่า แล้วก็สำหรับผม พื้นหลังดำเนี่ยมันจะทำให้สีทุกอย่างเนี่ยเด่นขึ้นมาหมดนะครับ ก็ตั้งค่าตามนี้เส้นตาราง volume แท่งขึ้นนะครับเส้นตารางที่ให้เป็นสีดำก็เพราะว่า ไม่อยากจะดูมันนะครับเพราะว่ามันให้มันเป็นสีเดียวกับพื้นหลังไปเลยเราก็จะไม่เห็นมัน แต่เส้นที่เราอยากเห็น หลักๆก็คือ เส้น แบ่ง วันที่นะครับ นี่ครับ ก็กดเสร็จสิ้นเพราะว่าเราเสร็จไว้แล้ว เซตไว้แล้ว หลักๆที่ <coughs> จะให้เห็นก็คือ แสดงตัวแยกช่วงเวลา อันนี้ก็จะ ต้องการให้เห็น เพราะว่า เวลาเทรดเนี่ย ราคาของแต่ละวันเนี่ยมันสำคัญมาก เราไม่ต้องกลับไปดูแท่ง D1 เราดูเส้นแบ่งได้เลยว่ามันเคยไปตรงไหนตรงไหนนะครับ ทีนี้กลับมาหน้าเดิม จะเห็นเส้น <coughs> สีชมพู สีม่วง สีแดงนะครับ อันนี้เป็นเส้น moving average ก็คือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ อันนี้ผมเอาไว้ดูเองนะครับ ก็อยู่ที่ 20 50 แล้วก็ 120 นะครับ แล้วก็ indicator ที่เพิ่มเข้ามาก็จะมี Stochastic แล้วก็ Volume Volume นี้ไว้ดูอะไร ไว้ดูเวลา ตลาด มีแรงหรือเปล่านะครับ ถ้าตลาด ไม่มีแรงเนี่ย ก็ไม่สมควรเล่นสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เฝ้าจอนานนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเฝ้าจอนาน ก็จะสังเกตเห็น ผมตั้งไว้ 307 นะครับ อันนี้คู่ GBP JPY กับ GJ ก็จะเห็นว่าถ้า volume มันเยอะเนี่ย มันก็จะทำให้ กราฟเนี่ยไปได้เร็วกว่านะครับ ไม่ต้องเฝ้าเยอะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Stochastic Sto ก็จะเป็น 3533 นะครับ อันนี้ก็ตั้งค่าเอง แต่ ก็ดูง่ายดีครับดู Sto นี้ไว้ดูว่า แรงเนี่ยมันตกข้างบนหรือตกข้างล่างเยอะนะครับ ไอการกลับตัวนี่ ผมไม่ได้ใช้หรอก แต่ว่ามันก็ใช้ได้แต่ว่า ไม่ค่อยแม่นนะครับ ดูว่ามันตกข้างบนเยอะ มันงอข้างบนเยอะ หรือว่ามันงอข้างล่างเยอะนะครับ ในช่วงที่ กราฟปัจจุบันเนี่ยจะดูได้ดีเลย นะครับนี่เข้าไปดู ก็กดเข้าไปนะครับ การตกแต่งต่างๆ หน้านี้ก็จะไปอยู่ในตัว F นะครับ ฟังก์ชัน ก็จะเห็นว่ามี moving average 3 เส้น volume แล้วก็ stochastic นะครับ ก็เซตค่าตามนี้ เดี๋ยวถ้า <coughs> วันหลังเนี่ยว่างๆจะทำวิดีโอถัดไปนะครับ ก็คือว่า ดูยังไงเข้ายังไงนะครับ เซตค่าตามนี้ให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะ ติดตาม คลิปต่อๆไปนะครับ ก็จะสอนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เอาที่มัน พื้นฐานก่อน 24 120 50นะครับ ก็คือให้มันแตกต่างกัน แล้วก็ volume ก็ ใส่สีให้มันดูง่ายๆตามที่เราชอบนะครับ ให้เน้นที่ volume up นะครับ volume down เนี่ยก็ไม่ได้ดูอะไรมัน ดูแต่ volume up นะครับ อันนี้เดี๋ยวเทคนิคจะสอนอีกทีหนึ่ง ออกมา แล้วก็ stochastic ก็จะเป็น 533 นะครับ ค่าอย่างอื่นไม่ได้ไปแตะอะไรมัน ทีนี้ได้กราฟมาแล้ว อันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็คือเดี๋ยวรอเทรดวันจันทร์นะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องไป ดูข่าววิเคราะห์ข่าว ต่างๆก่อน แล้วก็ มารวมกับเทคนิคที่ตกแต่งกราฟไว้นะครับ ทีนี้เราก็กลับไปดูที่ H1 นะครับ ก็จะเห็นเทรนเห็นช่วงเวลาที่ กราฟอดีตนะครับ ดู H4 H4 ก็จะเห็น ว่าเทรนมันขึ้นอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวตั้งค่าให้ได้ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะสอนการเข้าเทรดนะครับ การเข้าเทรดนี่ไม่ยากอะไรเลย ก็แค่กดปุ่มบวก มุมบนสุดขวามือนะครับ ก็จะได้แล้ว ได้การเปิดออเดอร์ นี่ หลอต <coughs> อันนี้ก็จะเป็น lot size นะครับ อันนี้ก็จะเป็น stop loss อันนี้จะเป็น TP นะครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยตั้งกันหรอกครับ stop loss TP เนี่ยมาตั้งทีหลัง ก็แค่จะกด buy หรือว่า sell sell สีแดง buy สีฟ้าเนี่ยเข้าไปก่อนนะครับ ส่วนหลอตเนี่ยเราก็ต้องดูว่าทุนเราเท่าไหร่นะครับ ถ้าทุนไม่เยอะหรือว่าไม่มั่นใจเทรด 0.1 01 ไปเลยนะครับ 0.01 ไปเลย เพื่อดู เพื่อฝึกไปก่อนนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องกำไรเยอะกำไรมาก แค่เทรดให้ถูกทางเป็นก่อนนะครับ แล้วถ้าเทรดไม่ถูกทาง เราจะชนะได้ไหมก็มีนะครับ เดี๋ยวติดตามครั้งต่อๆไป สมมุติเดี๋ยวผมกดให้ดู กำลังต่อคิว แต่ตลาดปิดนะครับ แค่นั้นเอง อันนี้เป็น บัญชี demo นะครับ demo ก็หน้าแรกก็จะเป็นกราฟ จะดูคู่ไหนก็กดเข้าไป หน้าที่2 <coughs> ก็คือดู เจาะลึก นะครับ ดูกราฟดูเส้นเทคนิค หน้าที่ 3 ก็จะเป็น ดูทุนดูออเดอร์ที่เปิดค้างไว้นะครับ หน้าที่ 4 ก็จะเป็นการดู สรุปผลว่าเรากำไรเท่าไหร่ ปิดไปแล้วเท่าไหร่นะครับ อันนี้หน้าที่ 5 ก็จะเป็นข่าว แต่หน้าที่ 5 นี่ไม่ค่อยมีใครใช้หรอกครับ <coughs> ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องสอนแล้วกัน นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ตั้งค่ามาให้ได้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวจะบอกจุดเข้าออกนะครับ เพราะว่าเนี่ยนี่พอซูมกราฟซูมอะไรเข้ามานี่มันก็จะเห็นแล้วว่า เราสมควรจะเข้าตรงไหนออกตรงไหนนะครับ โวลุ่มมีไหมถ้าไม่มีก็ ถือกันยาวนะครับ ถือกันยาว โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ก็ วันนี้แค่นี้พอนะครับ เดี๋ยววันหลังจะ สอนให้หาจังหวะเข้านะครับ ขอบคุณครับ ก็อย่าลืมกดไลค์บ้างนะครับ วิดีโอก็อยากมีคนไลค์เยอะๆ แชร์ก็ได้นะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำหน่อย เพราะว่า เพิ่งทำเนี่ยมันไม่มีรายได้หรอกครับ ก็เอาเป็นกำลังใจก็แล้วกัน นะครับ ขอบคุณมากครับ